สอนวิธีการทำพุดดิ้งจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็เป็นลวดกำมะหยี่เหมือนเดิมนะคะ เราใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ สีส้มหรือสีเหลืองก็ได้ 3 เส้นก่อนนะคะนำมาม้วนนะคะ ให้เป็นรูปก้นหอยแบบนี้เลยนะคะ กลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับนะคะ ติดกาวได้เลย จะได้ 1 อันแบบนี้ ทำทั้งหมด 3 อัน และมีสีน้ำตาลอีก 1 อันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้สีขาวนะคะ มาม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ขนาดนะคะ ให้เล็กกว่าสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ มาทำเชอรี่กันค่ะ ใช้สีแดงนะคะ แล้วนำมาม้วนแบบนี้นะคะ ให้มีปลายจับนิดนึงนะคะ ตรงปลายตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟแช็กนะคะ ลนแบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ได้เชอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ประกอบกันเลยค่ะ เราก็จะทากาวนะคะ แล้วก็เอาสีส้มนะคะ 3 อันมาประกอบด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ต่อด้วยสีน้ำตาลค่ะ วางด้านบนแบบนี้ค่ะ สีขาวได้เลยค่ะ แล้วก็เอาเชอรี่ของเราวางไว้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตกแต่งให้น่ารักนิดนึงแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ